กลับมา มาขอบคุณเขา เพราะอะไรรู้ปะ เอ่อเขาก็พาไป เขาเขาก็ประชดชีวิตทุกทุกอย่างเลย พอกลับมานะเป็นทหารแล้วเขาบอกว่าเขาไม่ได้รับเหรียญอะไร เพราะว่าเขาก็ เขาก็โกรธนะคะ เพราะว่าเขาเคยแบบ มีมีขาเนาะเออสมบูรณ์พร้อมอะไรเงี้ย แต่เขาต้องมาอยู่แบบ พวกผู้หญิงฝรั่งก็จะดูถูกก็จะมองเขาว่าเขาเป็นแค่คนพิการอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออระดับล่างอะไรเงี้ยเคยมีครั้งหนึ่งเขาพาฟอเรสต์กัมเนี่ยไปซื้อซื้อบริการทางเพศเนาะแต่ฟอเรสต์กัมเนี่ยคือ ก็ไม่เอาไม่เอาผู้หญิงคนนั้นใช่ไหมล่ะเพราะว่าเขา เขารักเจนนี่คนเดียวนะคะรักเจนคนเดียวแล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะเขาบอกว่าการนอกใจคนที่เขารักเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ว่าจะไม่ว่าไม่ว่าเขาจะได้แต่งงานกับเจนหรือเปล่า แต่ในใจเขาอะ เขาอยากจะคือเขาคือคนเขาซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง คุณเข้าใจไหมว่าบางครั้งเราไม่สามารถที่จะไปนอนกับคนที่เราไม่ได้รักหรือชอบได้นะ มันไม่ได้คือถ้าคนมันไม่ได้ไม่ได้เป็นคนแบบเหมือนสมัยนี้นะสมัยนี้ไม่รู้คิดว่ายังไงกันบางทีบางทีมันมันเป็นค่านิยมอย่างหนึ่งนะก็พอเข้าใจ แต่คราวนี้ในเรื่องเนี่ยเขาพยายามจะสื่อว่าฟอเรสต์กัมเนี่ยเขารักเดียวใจเดียวนะไม่ใช่ว่าสมัยนี้จะไม่มีคนแบบฟอเรสต์นะ มีนะคะแต่เราอาจจะไม่เจอนะ <laughs> หรือเขาอาจจะแต่งงานไปแล้วเขาอาจจะมีเจ้าของไปแล้ว เป็นไปได้คือประมาณว่า เขาก็เลยมีฉากนี้ที่ว่าฟอเรสต์กัมก็ไม่ยอมนอนกับผู้หญิงขายบริการอะไรอย่างเงี้ยนะ เสร็จแล้วพอฟอเรสต์กัมไม่ไม่ ไม่ยินยอมกับผู้หญิงแล้วคราวนี้มันมีคำพูดของผู้หญิงโสเภณีหรือผู้หญิงขายบริการคนหนึ่งที่พูดออกมาว่าด่านะคะด่าด่าด้วยถ้อยคำที่ไม่สุภาพละกันนะ แล้วก็พูดเรื่องปมด้อยของฟอเรสต์กัมว่าเป็น อ่าเหมือนไอ้โง่เอ้ยไอ้ซื่อบื้อหรืออะไรนี้แหละเป็นคำของฝรั่งอะนะคะที่บ่งบอก เป็นการจี้จุดจี้ปมด้อยของฟอเรสต์กัม แล้วผู้พันที่อยู่ตรงนั้นด้วยเนี่ย ไม่พอใจ ไม่พอใจด้วยเพราะว่าไปว่าคนที่เขาคือลูกน้องที่เขารัก นะแล้วเป็นลูกน้องที่ช่วยชีวิตเขามาถึงเขาจะมีความโกรธโกรธเกลียดชังถึงเขาจะมีความโกรธฟอเรสต์กัมว่าพาเขากลับมาทำไมในสภาพแบบนี้เขาอยากจะตายอยู่ที่สนามรบอะไรอย่างเงี้ยในสงครามเวียดนามประมาณนั้นนะคะ เขาก็ไม่ชอบที่จะมีใครมาดูถูกปมด้อย คนที่ลูกน้องที่เขารักนะคะ แล้วเขาก็รู้ว่าฟอเรสต์กัมเนี่ยเป็นคนที่จิตใจดีเป็นคนที่มีคุณธรรม แล้วก็เป็น เด็กที่ดี ในสายตาเขานะคะแล้วเขาก็รักรักเหมือนลูกอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะประมาณนี้คราวนี้ สิ่งที่ทำให้ผู้พันคนนี้นะคะ กลับ มายินยอมพร้อมใจ ที่จะต่อสู้กับชีวิตที่เหลือต่อไปในบั้นปลายชีวิตของการเป็นคนที่ขา ไม่ปกติก็คือขาสองข้างนี่โดนระเบิดแล้วก็โดนตัดไปนะคะ ก็คือการที่ฟอเรสต์กัมเนี่ยไปชักชวนให้ผู้พันหรือ หัวหน้าเขาเนี่ย คนที่ขาขาดเนี่ย <coughs> มา ไปออกทะเลด้วยกัน ไปออกทะเลคืออันนี้ฉากนี้สนุกนะ พี่ออมว่ามันเป็นฉากนิดเดียวแหละแต่พี่ออมว่าเออมันตื่นเต้นดีมันสนุกแล้วมันดูแบบ เออมันมัน มันชิลดีแล้วก็แบบเราก็อยากไปเนาะแล้วเป็นคนที่ชอบกิน กินกุ้งเนาะกินปูทะเลพวกพวกนี้เนาะกินกุ้งกินปูแบบนั้น ปูทะเลกุ้งทะเลมันก็เลยมีความเออรู้สึกว่าเออมันก็ได้ฟีลไปอีกรูปแบบหนึ่ง เขาเนี่ย มันเป็นวันที่พายุแบบแรงมาก แล้วฟอเรสต์กัมป์เขาก็เขียนชื่อชื่อเรือของเขาเองอะไรเงี้ยนะเขียนเรือเองทำเรือเองเลยโอ้เก่งมากนะทำเองทาสีเองทั้งหมดแล้วเขาก็ชวนผู้พันเนี่ยขึ้นเข้ามาอยู่บนเรือแล้วก็ ให้ผู้พันเนี่ยกิน กินไวน์กินอะไรนะอย่างดีนะก็เลี้ยงดูปูเสืออย่างดีแล้วก็นั่งรอส่องกล้องดูดูคลื่นลมดูพายุเหมือนคล้ายๆให้เป็น ต้นหนอะไรเงี้ยต้นหนเรือหรือเปล่าไม่แน่ใจนะว่าใช้คำถูกหรือเปล่าเหมือนเป็นกัปตันเรืออ่าพูดง่ายๆว่าให้ผู้พันเนี่ยเขาเป็นกัปตันเรือเลยแล้วฟอเรสต์กัมป์เนี่ยจะเป็น ลูกเรือเองอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วนึกยังไงไม่รู้วันนั้นเป็นวันที่เกิดพายุสองคนก็ต่อสู้กันอยู่บนเรือสองคน นะคะไม่มีไม่มี ใคร กล้าที่จะออกจากฝั่ง แล้วอยู่ๆข่าวข่าวก็ออกมานะคะ พายุแบบหนักมากนะ เหมือนเหมือนพระเจ้าจะเข้าข้างฟอเรสต์กัมป์เป็นเรือลำเดียวที่ออกทะเลไปเสร็จแล้วตอนเช้าเนี่ย เช้ามาพอพอพายุคลื่นลมสงบเนี่ยคือกุ้ง หอยปูปลาอะไรนี้แบบเต็มโดยเฉพาะกุ้งนะคะ เออกุ้งเนี่ยเต็ม เต็มเต็มเรือเลยแล้วคุณรู้ไหมว่าทำไมฟอเรสต์กัมป์ต้องออกทะเล เพื่อไปจับกุ้ง เขามีเขามีเป้าหมายไม่ใช่ว่าอยู่ๆเขาคิดอยากจะทำอะไรก็ทำนะไม่ใช่ฟอเรสต์กัมป์เคยสัญญากับรู้สึกจะชื่อเพื่อนของเขาที่ตายในสงครามเวียดนามครั้งนี้นะคะ น่าจะชื่ออ่า จำชื่อตัวละครไม่ได้ชื่ออะไรนะ อะไรอะไรบาลาชื่ออะไรนี่แหละ บอใบไม้นี่แหละนะคะ แล้วเขาเนี่ยเป็นคนผิวสีซึ่งเป็นคนผิวสีนะก็คือผิวสีอย่างที่รู้กันเนาะผิวดำผิวสีอ่ะคนผิวสีเพื่อนเขาเนี่ย แล้วเขาอะเวลาเวลาเขาถูกใช้ให้ ก่อนที่จะไปไปเป็นทหารเนี่ยเขาจะถูกใช้ให้ขัดพื้นอะไรเงี้ยแล้วเขาก็คุยกันนะอ่าเขาก็คุยกับฟอเรสต์กัมป์แล้วเขาก็บอกความฝันของเขาว่าเขาน่ะอยากจะ มีเรือ ออกไปจับกุ้งนะคะแล้วก็แบบกินกุ้ง นู่นนั่นนี่อะไรของเขาแล้วก็แบบ อยากให้ครอบครัวเขาอะ มีความสุขอยากให้ลูกให้ภรรยาเนี่ย มีความสุขแฮปปี้ อยากใช้ชีวิตแบบนั้นบั้นปลายชีวิตอยู่กับครอบครัวนะคะเออมีเงินมีอะไรเงี้ย ฟอเรสต์ กัมก็เลยไปทำบอกว่ารับปากกับเพื่อนคนเนี้ย แต่เพื่อนคนนี้โดนระเบิดตายโดนยิงหรือโดนระเบิดตายก่อนนะคะในสงครามเวียดนามครั้งนี้ก็เลยไม่ได้กลับมาด้วย นะคะก็เลยต้องฝังไว้ที่นั่น เนาะ แต่ก็เอาข้าวของอะไรกลับมานะคะ เพื่อมาให้ ภรรยาแล้วก็ลูกคราวนี้ฟอเรสต์ กัมก็เลยรับอาสาว่าจะทำความฝันของ เพื่อนคนนี้ให้ได้ให้เป็นจริงให้ได้แล้วเขาก็ทำได้จริงๆซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันอาจจะน้อยคนที่จะทำได้แต่อันนี้ เขากำลังจะ <laughs> อันนี้คือภาพยนตร์เนาะ <laughs> เราต้องคิดว่าบางครั้งมันก็เกินบางอย่างก็เกินจินตนาการเกินความสามารถของเราไปแต่เอาเราฟังให้อินกับ ภาพยนตร์ไปแล้วกันนะคะอันนี้วันนี้อาจจะยาวเดี๋ยวจะจบแล้วนะจะจบ นี่แหละก็เลยประมาณว่า เหมือนวันนี้ก็มาฟังพี่ออมเล่าภาพยนตร์ให้ฟังภาพยนตร์เก่าๆภาพยนตร์ที่มัน ถ่ายทอด สะท้อนนะคะความเป็น บางครั้งเนี่ยเราเราไม่ได้ดูเพื่อความบันเทิงอย่างเดียวเราดูเพราะว่ามันมันได้ข้อคิดมันได้อะไรจากภาพยนตร์ที่เราดูนะคะมันมีสาระทุกๆอย่างไม่ว่าจะภาพยนตร์นั้นจะเป็นแอคชั่นบู๊ดราม่าหรืออะไรก็แล้วแต่มันมีมันแฝงไว้ด้วยข้อคิดอะไรต่างๆเพียงแต่ว่าเราจะหามันเจอไหมเราจะสังเกตไหมแล้วเราสามารถเอามาปรับใช้กับความคิดกับการใช้ชีวิตของเราได้อย่างไงนะคะทำทำตัวอย่างไรให้มัน ให้มันมีความสุขเหมือนกับคนเราเอ๊ะวิธีการของนางเอกวิธีการของพระเอกวิธีการคิดของเขา การใช้ชีวิตของเขาเป็นแบบไหน เรามาใช้ได้จริงไหม ปรับมาใช้กับเราได้ไหมแล้วมันทำให้สถานการณ์หลายๆอย่างมันดีถ้าเราคิดบวกถ้าเราคิดแบบฟอเรสต์ กัมมันจะเป็นยังไงเขาไม่หยุดพยายามจนกว่าเขาจะทำ เขาเป็นคนมีสัจจะเขาเป็นคนที่ไว้ใจได้เขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับเพื่อนเขาเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือ เพื่อนคนที่ดีกับเขาก็จะดีกับ อ่ะนี่คือนี่คือตัวตนของ ฟอเรสต์ กัม ใช่ไหมแม้กระทั่งว่าเขามีความอดทนสูงมากแม้กระทั่งผู้พันเนี่ยเขาไม่เข้าใจเขา ด่าทอเขาโกรธเขาเกลียดเขาแต่เขาไม่มีความรู้สึกกลับเลยเขาต้องการให้ชีวิตของผู้พันเนี่ยดีขึ้นพอเช้าวันนั้นนะกุ้งก็มาเต็มเรือเลยใช่ไหมก็ทำให้แบบผู้พันนี่แบบยิ้มล่านะคะวิววิววิวแล้วนางเอกก็เห็น ภาพนั้นก็ออกสื่อหมดเลยแบบ เรือนี้เป็นเรือลำเดียวที่รอดมาจากอะไรนะ มหามรสุมในคืนนั้นน่ะซึ่งมันเป็นเรื่องอะไรที่แบบโอ Talk of the Town ของหมู่บ้านของเมืองนั้นไปเลย ก็พอเช้าวันรุ่งขึ้นน่ะฟอเรสต์ กัมก็หอบเงิน จำนวนมหาศาลเลยจากการขายกุ้ง เพราะว่าเป็นเรือเดียวที่ที่ออกทะเลแล้วได้ได้ได้อาหารทะเลมา เพราะฉะนั้นเวลาเขาขายก็จะต้องมาแห่มาซื้อของของพ่อค้าแค่แค่ลำเดียวใช่ไหมคิดคุณคิดดูว่าราคามันจะได้เท่าไหร่มันก็ต้องสูง เพราะว่าคนอื่นเจ้าอื่นไม่มีไม่มีคู่แข่งเลย เพราะว่าเจ้าอื่นไม่ได้มาอะไรประมาณนี้อืมถ้าพูดตามความเป็นจริงนะของบ้านเรา นั่นแหละเขาก็ห่อ